ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารการแจกฟรีเพิ่มเติมในส่วนของการแจกนักเตะฟรีนะคนหรือว่ามีการแจกอะไรเพิ่มเติมกันมาบ้างเรามารับชมมาในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับและก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ที่มุมจอของเรา คุณสามารถเชียร์ฟุตบอลโลกและร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายได้เลยนะครับ โอเคทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงในส่วนของการแจกฟรีเพิ่มเติมนะครับทุกคนก็มีการแจกฟรีนักเตะฟรีด้วยทุกคนก็มาดูในคลิปนี้เลยนะครับ เริ่มที่ในส่วนของสิ่งที่เราต้องเจอกันเหมือนเดิมก็คือในส่วนของ login bonus นะครับ อันนี้ก็ต้องเจอกันทุกวันอยู่แล้วนะสำหรับในส่วนของ login ครบ เจ็ด วันรับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ eFootball Coin หรือว่า ห้าสิบ ทองเนี่ยทุกคนก็อย่าลืมไปล็อกอินกันด้วยเลยกันนะครับ ต่อมาคือในส่วนของ Special Login Bonus นะผมอันนี้ก็แจกฟรี หนึ่งแสน กว่า จี พี เลยทุกคนแล้วก็อีก ห้าสิบ ทองเนี่ยทุกคนก็รวมทั้งสิ้นก็คือทองฟรีจากการล็อกอินนะครับทุกคนแจกรวมถึง ร้อย ทองเลยด้วยกันนะครับก็อย่าลืมไปล็อกอินกันด้วยแล้วกันนะทุกคนเพื่อรับทองฟรีแล้วก็ จี พี ฟรีเป็นแสนเลยนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของ login bonus นะครับทุกคน และก็นี่เหลือทุกคนสำหรับในส่วนของ Item Change Deal นะครับก็มีการแจกนักเตะฟรีเพิ่มเติมทุกคนในส่วนของแพ็คทีมชาติฝรั่งเศสนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้คีเลียนเอ็มบัปเป้หรือว่ายังไม่ได้นักเตะที่ต้องการก็ มาทำการสุ่มกันเลยนะทุกคน โอเคก็มาทำการกดรับของรางวัลกันก่อนเลยสำหรับในส่วนของ Item Change Deal จากการแจกฟรีในส่วนของ Special Login Bonus นะครับทุกคนโอเคกดรับเสร็จแล้วนะครับก็เป็นแพ็คนี้นะคนว่าแพ็คของทีมชาติฝรั่งเศสนะคนที่มีมาทั้งหมด ห้า คนเลยด้วยกันนะครับก็มีใครเปิดฟรีได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับคนหรือว่าได้ตัวที่ต้องการกันหรือยังหรือว่ามีใครยังไม่ได้คีเลียนเอ็มบัปเป้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ โอเคทุกคนก็มาทำการเปิดโชว์เลยกันนะครับว่าคลิปนี้ผมจะได้คิลิยันเอ็มบัปเป้หรือเปล่าทุกคนเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับผมเปิดไปแล้ว สอง ครั้งผมได้ในส่วนของเบนจามินปาวาแล้วก็เบนเยดเดินทุกคนยังไม่ได้ในส่วนของคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับ ก่อนนี้เด้อคน เป็นการเปิดฟรีอีกหนึ่งครั้งนะทุกคนก็เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมอีก สอง ครั้งทุกคนรวมทั้งสิ้นทั้งหมด ห้า ครั้งเลยด้วยกันนะครับ ก่อนนี้เลยผมผมเปิดฟรีไปแล้ว สอง ครั้งทุกคนยังไม่ได้คิลิยันเอ็มบัปเป้เลยนะครับก็มาดูในคลิปนี้นะครับว่าจะได้หรือเปล่าทุกคน cancel ไปหนึ่งทีครับ แล้วกดซ้ายแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะทุกคนมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าจะได้คิลิยันเอ็มบัปเป้หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเป็นคิลิยันเอ็มบัปเป้น่าจะเป็นเบอร์เจ็ดนะทุกคนไม่ก็เบอร์สิบนะผมถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยเลยกันนะครับว่าใครที่เปิดได้คิลิยันเอ็มบัปเป้นะคนจะเป็นเบอร์เจ็ดหรือเบอร์สิบนะคนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าผมยังเปิดไม่ได้เลยนะครับมาดูพร้อมกันครับทุกคนว่าแล้วจังหวะนี้เบอร์สิบสี่ครับทุกคนโอ้โหอาเดียนราบิโอนะทุกคนแม่ยังไม่ได้คิลิยันเอ็มบัปเป้ครับ โอ้โห นี่ครับทุกคนอาเดรียนราบิโอนะผมกองกลางของยูเวนตุสแล้วก็กองกลางของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับทุกคน แม่ยังไม่ได้คิลิอันเอ็มบัปเป้นะทุกคนก็ทุกคนเปิดฟรีได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับผมมีใครยังไม่ได้คิลิอันเอ็มบัปเป้เหมือนผมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับหรือว่ามีใครได้ไปแล้วก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ โอเคเป็นก็ประมาณนี้สำหรับส่วนของการแจกฟรีเพิ่มเติมในส่วนของแพ็กทีมชาติฝรั่งเศสคนหรือว่าฟีเจอร์ของแพ็กทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ก็อย่าลืมอย่างที่บอกไปนะครับว่ามีใครเปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยผมหรือว่าเปิดฟรีได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนก็มาทำการอัปเดตให้สั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของการแจกนักเตะฟรีเพิ่มเติมนะทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ InBack เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ ไลน์ แอดนี้ได้เลย